สดว้าว โอ้ว้าวโอ้นี่กราฟิกสวยมากเห็นไหมนี่ HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมวรชาติสดศรีนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาทำการแนะนำสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่ายโทรศัพท์มือถือจากฝรั่งเศสอย่างค่าย Wiko นั่นเองนะครับ และวันนี้นี่โทรศัพท์มือถือของ Wiko ก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ นี่คือโทรศัพท์มือถือ Wiko รุ่น Power U ยี่สิบ เดี๋ยวมาดูกันสิครับว่าโทรศัพท์มือถือค่ายนี้เขาดีกันยังไง พูดถึงโทรศัพท์มือถือ Wiko นะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าแม้กระทั่งตัวผมเองนะก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้งานแบบจริงๆจังๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะเอ๊ะแบรนด์อะไรไม่ค่อยคุ้นเลยอ่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะบริษัทมือถือ Wiko อันเนี้ยเขาจะเป็นค่ายดังมาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เข้ามาทำตลาดในไทยได้นานพอสมควรแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้มันเจ๋งสมคำล่ำลือหรือเปล่าแล้วที่สำคัญที่สุดมันเหมาะกับใครและเอาไปใช้งานจริงๆในภาคสนามเนี่ยมัน work หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันจุดเด่นของเขาที่เห็นเขาเขียนสรุปนะตรงข้างหลังกล่องเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งแบตเตอรี่เยอะครับตัวนี้ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์โอ้เรียกได้ว่าใช้งานเพียงพอกับการใช้งานตลอดทั้งวันเลยนะอันที่สองครับก็คือหน้าจอครับในนี้ระบุเลยครับว่าจุดเด่นเขาคือหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดแปด นิ้วเป็นแบบ High Def Plus แล้วก็ตัวนี้ก็บอกเขามีให้กล้องมาถึงสามตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันแล้วก็ให้รอมเนี่ยนะครับเขาให้มา สามสิบสองกิกะไบต์ส่วน แรม นะครับเขาให้มาที่สามกิกะไบต์ครับแล้วข้างในตัวเครื่องนั้นยังมีระบบปฏิบัติการ Android รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Android สิบเอ็ด แล้วจ้า และที่สำคัญที่สุดนะครับรุ่นนี้เห็นแบบนี้นะครับเขามีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าเรียบร้อยแล้วโอ้โหน่าสนใจมากๆและที่สำคัญที่สุดกล่องนี้นะครับราคาจะจำหน่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องจริงๆกันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่เคยใช้เลยนี่เราจะมาแกะกล่องไปด้วยกันนะครับอ่ามาดูกันดีกว่ากล่องภายนอกนี่จะเห็นว่าเข้ามาเป็นแบบมินิมอลเลยนะมาเป็นแบบกล่องแบบแนวคล้ายๆกระดาษลังทั่วไปนะมาดูกันแกะเครื่องออกมา ปั๊บเปิดด้านข้างนี้ปั๊บอ่าปั๊บเปิดออกมาว้าวนี่นี่ตัวเครื่องตัวเครื่องเขาอยู่ที่นี่โอ้โหยังไม่ได้แกะติ๊กเกอร์เลยนะตัวเครื่องเขาสวยงามนะครับด้านหลังนั้นนะครับเป็นคล้ายๆกับเคลือบกระจกอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเงาเงาเลยนะฮะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นลายกากเพชรเป็นสีสีนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับก็คือสีเขียวสีน้ำเงินและก็สีเทาครับแต่ตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะเพราะมองเผินๆเนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำเงินชัวร์ๆอ่าใช่สีน้ำเงินจริงๆด้วยในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยาวนะครับอัตราส่วนนี้น่าจะประมาณสัก สิบ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นะครับ ไม่น่าจะเป็น สิบหก ต่อ เก้า เพราะว่าจอค่อนข้างมีความยาวกว่าโทรศัพท์มือถือทั่วไปพอสมควรเลยเนี่ยฮะดูจากลักษณะมือที่ผมถือเห็นไหมฮะมันจะยาวกว่าปกตินิดหนึ่งในขณะเดียวกันตัวด้านหน้าที่เห็นแน่ๆเลยนี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นแบบ water drop นะครับซึ่งตัวนี้จะมีตัว dot ลงมาตรงกลางห้อยลงมาเป็นรูปหยดน้ำนะครับแล้วก็มีกล้องหน้าฝังเอาไว้ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ประมาณห้าล้านนะครับส่วนด้านหลังเห็นชัดๆเลยว่ามีทั้งหมดสามกล้องนะครับในสามกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมี แอล อี ดี เป็น FLASH เนี่ยอยู่ข้างล่างด้วยในสามกล้องตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกล้อง wide หรือกล้องหลักนะครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นกล้อง depth of field นะครับที่สองล้านพิกเซลส่วนตัวที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็น เอ ไอ Camera ครับเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดกันว่าตัวนี้ เอ ไอ Camera ใช้งานยังไงแล้วก็ที่แน่ๆมีตัวระบบนี้เลยฮะระบบโฟกัสนะครับของเขาตัวนี้เป็น พี ดี เอ เอฟ นะครับหรือว่า Face Detection Auto Focus นั่นเองซึ่งก็ทำให้การโฟกัสภาพแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นมันดูในส่วนของตัวเครื่องครับสวยงามนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่กำลังดีนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเขาแจ้งกันมาว่าอยู่ที่สองร้อยสิบกรัมนะครับด้านหน้าและด้านหลังนั้นเป็น Gorilla Glass นะครับแล้วก็ส่วน bumper นะครับกับตัวโครงของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวเครื่องน้ำหนักเบาลงนะครับในขณะเดียวกันถ้าสังเกตตรงด้านข้างตรงนี้เห็นไหมครับด้านข้างตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามปุ่มนะครับปุ่มที่หนึ่งเลยครับก็คือด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับใช้งานกับ Google Assistant ครับสามารถกดปุ่มนี้ปั๊บ Google Assistant เด้งขึ้นมาเลยทันทีเพียงแค่คุณคุณบอกความต้องการของคุณจะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ตัวนี้สามารถสั่งการได้เลยเช่นยกตัวอย่างเด้งขึ้นมาปั๊บค้นหา HYPER PIXEL ให้หน่อยนี่เห็นไหมมันก็จะทำการค้นหาให้เลยอัตโนมัติสะดวกมากๆในขณะเดียวกันอันตรงกลางยาวๆแบบนี้จะเป็นด้านบนกับด้านล่างซึ่งมันคือปุ่มเพิ่ม volume ขึ้นและก็ลงนั่นเองในขณะเดียวกันปุ่มสุดท้ายนะครับอยู่ข้างล่างสุดตัวนี้เอามือจับจับดูเนี่ยมันมีความสักๆด้านๆของมันอยู่ตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถทำการสแกนลายนิ้วมือหรือว่า Fingerprint Screen ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นปุ่มล็อกหน้าจอหรือเปิดปิดนั่นเองครับมาดูทางด้านบนดีกว่าครับด้านบนนั้นจะเห็นว่าตัวเครื่องนั้นราบเรียบนะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะแจ็ค สามจุดห้า มิลยังมีไว้ให้อยู่นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับซ้ายมือของตัวเครื่องนั้นจะมีถาดใส่ซิมตรงนี้จะเป็นนาโนซิมแบบสองซิมนะครับก็พูดง่ายๆคือมันเป็นช่องสล็อตใส่ซิมการ์ดแบบไฮบริดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะใส่ micro เอส ดี card สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ภายนอกได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับตัวนี้จะต้องเลือกใส่ซิมแค่ซิมเดียว นอกจากนั้นนะครับด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะเห็นว่ามีลำโพงแล้วก็รูไมโครโฟนนะครับส่วนรูตรงกลางนะครับจะเป็นรูชาร์จสาย power นะครับแบบ micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ใช้ในการถ่ายโอนข้อมูลต่างๆพวกนี้ด้วยนะซึ่งน่าเสียดายอันที่จริงตรงนี้น่าจะเป็น ยู เอส บี Type C นะเพราะว่ามันจะชาร์จได้เร็วกว่าทีนี้มาดูในส่วนของอื่นๆกันบ้างนะครับตัวเครื่องภายนอกที่เราเห็นนะครับก็จะมีประมาณนี้ตัวเครื่องสวยงามด้านหน้าไม่ได้เป็นพลาสติกด้านๆนะเป็นกระจกเคลือบอีกทีหนึ่งใสๆนะครับน้ำหนักตัวเครื่องไม่แย่นะครับจอมีขนาดใหญ่เต็มมือเลยถ้าเล่นเกมเนี่ยผมว่า work แต่ปัญหาคือ ซี พี ยู กับตัวการ์ดจอจะไหวหรือเปล่าต้องมาเจาะรายละเอียดว่ามันจะสู้ไหวไหม ในขณะเดียวกันตัวเครื่องถ้าโดยรวมๆผมถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับใช้ได้เลยทีเดียวถ้าเกิดใครรักใครชอบสไตล์นี้มันจะเป็นเหลือบๆลุ้งๆนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นกากเพชรแล้วถ้าดูให้ดีเห็นไหมเงามันจะสะท้อนมาเป็นเหลือบๆตรงกลางอ่ามันก็ไม่ได้แบบแหมดูเชยซะทีเดียวนะแล้วก็ตัวเหลือบๆตัวนี้จะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นเลเซอร์คาดอยู่ตรงกลางอันนี้เท่มากๆนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะลงลึกไปในภายในของระบบตัวเครื่องนะครับ ในกล่องเนี่ยเปิดขึ้นมาปั๊บนะฮะในกล่องนี้แถมอะไรมาบ้างเอ่ยนี่มีที่ชาร์จนะครับมาให้กับเราซึ่งตัวนี้จะเป็น wall charge ที่เป็นรุ่นปกตินะครับไม่ได้เป็นรุ่นแบบ fast charge แต่อย่างใดก็เป็นรุ่นทั่วไปนะฮะถัดมา นี่ฮะก็จะมีสาย Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แถมมาให้แต่สายดีนะอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะสายเขาค่อนข้างมีความหนาแล้วก็เขาหุ้มหัวหุ้มปลายมาค่อนข้างดีน่าจะหักยากพอสมควรถัดมาเฮ้ยมีหูฟังมาด้วยเออนี่นะจะมีหูฟังมาให้แบบขำๆอ่ะเป็น small talk นะในหัวตรงนี้จะเห็นว่าเป็นสามขีดนะครับนี่เป็นหัวแบบ ที อาร์ อาร์ เอส สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่เลยตรงชุดไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือชุดไมโครโฟนสำหรับการพูดคุยสนทนาแล้วก็มีตัวหูฟังซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหูฟังเนี่ยมันแหมจะดูก้องแก๊งไว้หน่อยนะเนื้อพลาสติกมันดูบางๆเบาๆไปหน่อยถ้าได้แบบหนาๆนะฮะดูดีๆหน่อยเนี่ยน่าจะเท่มากถัดมาครับก็จะมีคู่มือนะครับของทาง Wiko แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้แบบนี้นี่เห็นไหมก็มีคู่มือมาข้างในนี้มีอะไรอีกเฮ้ยเขาให้นี่มาด้วยนะเคสซิลิโคนใส นี่เห็นไหมเขาให้เคสซิลิโคนใสมาเลยฮะเพราะฉะนั้นใครที่บ่นโอ้ยซื้อรุ่นแบบนี้จะไปหาเคสที่ไหนนี่ให้เคสซิลิโคนใสมาเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าตรงรุ่นเป๊ะๆแล้วก็อีกหนึ่งอันเขาให้ฟิล์มติดกันรอยหน้าจอมาด้วยนะฮะนี่อยู่ในกล่องเลยเห็นไหมให้ฟิล์มติดกันรอยหน้าจอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ คราวนี้เรามาดูในตัวเครื่องของเจ้าตัว Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้นะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างอ่ามาพูดถึงตัวเครื่องเลยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตลอกสติกเกอร์หน้าจอก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับนี่ใหม่มากๆนะครับได้มาแบบสดๆว้าว โอ้ว้าวสวยงามเลยฮะสวยงามเลยฮะเดี๋ยวผมลองกดปุ่ม power on นะปึ๊บโอ้นี่กราฟิกสวยมากเห็นไหมนี่ อ่าตอนนี้ผมต้องทำการ setting ตัวเครื่องพื้นฐานนะครับซึ่งใครหลายๆคนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะว่ามันใช้งานยังไงสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับก็คือเจ้าเครื่องโทรศัพท์รุ่นนี้ตอนนี้ทำการ Connect Wi-Fi ของที่ออฟฟิศนะครับจะเห็นว่าสัญญาณส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ไม่ใช่สัญญาณ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับแสดงว่ามือถือเครื่องนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เป็นหลักนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำการ setting ตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นว่าหน้าจอของมันเนี่ยขึ้นมาแสดงแอปต่างๆนะครับแม้ว่าตัวหน้าจอนะครับจะแจ้งมาว่าเป็นแบบ High Def Plus หกจุดแปด นิ้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือขนาดจอมันใหญ่เต็มตามากๆนะครับแต่ว่าตัวสีสันความคมชัดเฮ้ยนี่มัน High Def Plus จริงๆเหรอมองไม่เผินนี่แบบเหมือน Full High Def Plus เลยเอ้ยดูแทบไม่ต่างเลยนะสีสันถือว่าดีจอดูดีดูใส ดูมีรายละเอียดที่ดีมากๆนะครับแม้กระทั่งตัวหนังสือเล็กๆนะอันนี้ยังไม่ได้ปรับขนาดฟอนต์นะก็ยังเห็นได้ค่อนข้างชัดซึ่งอันนี้ต้องขอชื่นชม Wiko นะครับว่าหน้าจอเนี่ยโอ้ดูแพงนะดูแพงส่วนการ touch หรือการลื่นไหลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะไม่ได้ขนาดแบบปูดปาดลื่นติดมือตัว refresh rate เนี่ยก็ถือว่าปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับเดาว่าน่าจะประมาณ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเดาว่าน่าจะออกมาทางแนวคล้ายๆ Pure Android นะเพราะว่าแอปพลิเคชันที่ให้มาส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างหนักไปทาง Google นะครับแล้วส่วนแอปอื่นๆของทาง Wiko เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ให้อะไรมาเลยที่เหลือก็แทบจะไม่มีก็ต้องไปดาวน์โหลดกันเพิ่มเอาเองนะครับว่าอยากจะได้แอปอะไรบ้างในขณะเดียวกันเดี๋ยวลองไปดูในที่การ setting ตัวเครื่องกันดีกว่าครับว่าตัวเครื่องนั้นจะแสดงข้อมูลของเครื่องออกมาอย่างไรบ้างตัวเครื่องนี้นะครับตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันใส่ได้สองซิมนะครับยืนยันชัดเจนนะครับส่วนเจ้าตัวเครื่องนั้นตอนนี้จะเห็นระบุไว้เลยว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับชัดเจนมากๆตัวนี้นะครับมีระบบบลูทูธนะครับแล้วก็มีระบบ Wi-Fi นะครับรองรับซึ่งบลูทูธนั้นเป็น สี่จุดสอง แล้วนะครับมาดูในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์กันบ้างนะครับในฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็หลักๆเลยเนี่ย ซี พี ยู ของเขานั้นจะเป็น MediaTek ครับ จี สามสิบห้า ความแรงของ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่เป็นระบบ เอ ไอ ทำงานนะครับได้อย่างชาญฉลาดประหยัดแบตส่วนเจ้าตัวการ์ดจอนะครับเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้ก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่ของการแสดงผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่แย่เลยนะการใช้งานทั่วไปถือว่าดีแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปเล่นเกมกรณีที่เอองบน้อยอยากได้มือถือจอกว้างเอาไปเล่นเกมเดี๋ยวมา test เกมให้ดูนะครับว่ามันใช้งานตัว frame rate ต่างๆของมันออกมาแล้วกราฟิกหน้าจอไหวหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน พูดถึงในตัวของระบบเซ็นเซอร์นะครับ เห็นตัวกล้องหน้าเป็น water drop แบบนี้นะครับ แน่นอนมันมีกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งเจ้าตัวกล้องนี้เนี่ยก็มีทั้งระบบ Beauty นะครับให้เราเลือก แล้วก็มีระบบ Auto Beauty นะครับ สามารถที่จะเซลฟี่เนี่ยมันรู้เลยนะ ว่าเราเนี่ยจะถ่ายเซลฟี่ปั๊บเนี่ยมันจะเติมความสวยความหล่อผิวเนียนให้เรานิดนึงนะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาติ แต่ถ้ายังไม่หนำใจอยากได้มากกว่านี้ก็ adjust ปรับเพิ่มได้นั่นเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันตรงบริเวณด้านบนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นช่องของลำโพงนะครับสำหรับการฟังเวลาสนทนา ตัวนี้จะมีลำโพงซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับการสนทนา แล้วก็ตัวนี้ยัดเซ็นเซอร์เข้าไปมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับการหมุนภาพนะครับ accelerometer นะครับแล้วก็มี proximity นะครับ proximity ก็คือเซ็นเซอร์สำหรับการเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติเวลาแนบกับหูอย่างนี้นี่เอง นอกจากนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นสำหรับการปลดล็อกใบหน้านะฮะหรือว่า face recognition นะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือมีระบบสแกนลายนิ้วมือครับหรือว่า finger screen นะครับซึ่ง finger screen เนี่ยก็สามารถใช้นิ้วของคุณนะครับทำการปลดล็อกที่ปุ่ม power on off ตรงด้านข้างนี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็เข้าไปตั้งค่านะจ๊ะนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์การควบคุมแสงสว่างให้สัมพันธ์กับบรรยากาศรอบๆตัวเครื่องนะครับหรือเราเรียกกันว่า ambient sensor นะครับกรณีที่คุณเล่นมันตอนในช่วงกลางคืนห้องมืดๆแน่นอนเปิดมาหัวสว่างตาแสบจ้าเลย ตัวนี้ถ้าเกิดเปิดเนี่ยมันก็จะมีโหมดควบคุมความสว่างหน้าจออัตโนมัติให้เพียงพอและก็เรียกว่าถนอมสายตานั่นเอง รวมไปถึงถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันเนี่ยจอต้องสู้กับแสงแดดเยอะหน้าจอก็จะมีความสว่างแรงขึ้นนั่นเองครับแล้วนอกจากนั้นนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าตัวนี้เนี่ย ยู ไอ ของเขามีการดีไซน์ให้มันทำงานร่วมกับ orientation นะครับซึ่งตัว orientation เนี่ยตัวนี้จะเป็นโหมดของการปรับหน้าจอแนวตั้งและแนวนอนอัตโนมัติตามการใช้งานนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้แอปเช่นแชทต่างๆหรือว่าพูดคุยต่างๆเมื่อเราพลิกแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนี่ยมันก็จะทำการปรับรูปแบบโครงสร้างของตัวแอปพลิเคชันให้มันเหมาะสมกับหน้าจอแนวตั้งและก็แนวนอนไม่เกิดพื้นที่ว่างจนมากเกินไปเอออันนี้ก็น่าสนใจคราวนี้มาพูดถึงเรื่องตัวกล้องกันบ้างนะครับในส่วนของตัวกล้องเนี่ยอันนี้ผมเองก็ต้องขอยอมรับโดยตรงว่าณวันที่เราแกะกล่องกันอยู่นี้ผมยังไม่เคยเอาตัวโทรศัพท์มือถือของ Wiko นะครับไปทำการถ่ายภาพเลยจริงๆจังๆสักทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้เราจะต้องไปลองดูภาพจริงๆกันนะครับข้างนอกเลยนะครับว่าเราออกไปถ่ายแล้วเนี่ยออกมานั้นภาพออกมาสวยงามอย่างไรนะครับแล้วมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูภาพตัวอย่างกัน คราวนี้มาดูในส่วนของตัวกล้องดีกว่านะครับ ในโหมดเมนูของกล้องเมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะครับนี่ฮะกดเข้ามานี่อยู่มุมล่างขวาเหมือนทุกๆยี่ห้อเลยนะ กดรูปกล้องเข้าไปนี่โอ้กล้องเด้งขึ้นมาเร็วมาก ในส่วนของตัวกล้องนั้นนะครับจะเห็นว่ามีหน้าจอของเมนูต่างๆเนี่ยครบครันเลยนะฮะน่าสนใจมากๆ มาดูกันดีกว่ามีอะไร อันที่หนึ่งครับข้างๆปุ่มกดชัตเตอร์คือกลับกล้องหน้า ตอนนี้กล้องหน้านะครับก็จะเห็นว่าโดยรวมไม่แย่นะกล้องหน้าโดยรวมไม่แย่ความละเอียดห้าล้านพิกเซลมันก็จะไม่ได้ดูคมกริบมากนะก็จะดู soft ๆหน่อยมีโหมดวิดีโอนี่มีโหมดวิดีโอมาให้เราด้วยนะครับในส่วนของโหมดวิดีโอนะครับโหมดวิดีโอนั้นจะมีด้วยกันหลักๆก็คือ Full High Def นะครับสามสิบ เฟรมต่อวิแล้วก็มี High Def เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับที่สามสิบ เฟรมต่อวินะครับในโหมดที่เป็นรูปดวงจันทร์นี่นะครับก่อนหน้าวิดีโอนี้นะครับอันนี้คือโหมดที่มีชื่อว่า Time Lapse ครับซึ่งหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะอันนี้ไม่ใช่ซึ่งอันนี้ต้องใช้ร่วมกับขาตั้งกล้องนะครับหรือว่าตั้งมือถือเอาไว้นิ่งๆนั่นเองนะครับมันถึงจะสามารถถ่ายภาพนิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งคุณพอใจแล้วก็กดปิดมันครับคราวนี้มาดูในส่วนของตัวเมนูด้านบนครับ มีคำสั่ง เอช ดี อาร์ มาให้เลือกด้วยนะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าถ่ายแล้วมันสว่างมากกับมืดมากเกินไป ปรับ เอช ดี อาร์ มันก็จะช่วยรักษาสมดุลสองส่วนนี้ให้ มีโหมดฟิลเตอร์มาให้นะครับ พอสมควรเลยทีเดียวให้คุณสามารถเลือกตามความชอบและรสนิยมได้เลย โหมด เอ ไอ ด้านบนเห็นไหมฮะ อันนี้คำสั่งที่สี่นะครับ ถ้ากดให้เป็นรูปสีฟ้า อันนี้แปลว่า เอ ไอ ทำงานแล้ว คราวนี้พอเมื่อ เอ ไอ ทำงานแล้วนะครับนี่เราโฟกัสไปที่คนปั๊บมันจะบอกเลยเอ้ยอันนี้คือคนนี่มันจะขึ้นมาบอกเลยว่าอันนี้เป็น portrait แต่ถ้าเกิดเราถ่าย landscape food pets นะมันก็จะบอกมาว่า recognition ว่าเนี่ยเป็นอะไร แล้วมันก็จะปรับโทนสี ปรับ character ของภาพเนี่ยให้ออกมาเหมาะสมกับภาพแต่ละชนิดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันสเกลของภาพนะครับก็มีให้เลือกแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีเลือกแบบ สี่ต่อสาม นะครับ และมีแบบกว้างเต็มหน้าจอ สิบหกต่อเก้า เลยทีเดียว ซึ่งในนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปที่โหมดภาพถ่ายนะครับ แล้วกดขึ้นไปที่จุดๆ สาม อันนี้ นี่ก็จะเห็นว่ามีโหมด Professional นะครับ ซึ่งอนุญาตให้เราทำการปรับรูปแสง ไอ เอส โอ White Balance แล้วก็จุดโฟกัสด้วยตัวเองนะครับ เหมือนกล้องถ่ายภาพมืออาชีพเลย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเข้าไปที่โหมดของ motion photo นะครับ อันนี้หลักการมันก็จะคล้ายๆกับ Live Photo ของ iPhone นั่นเองนะ ก็คือเป็นการถ่ายภาพนิ่งโป๊ะเข้าไปแล้วมันจะทำให้ภาพมันมีการขยับหรือมีการเคลื่อน ก็จะเป็นเหมือน CLIP วิดีโอสั้นๆนะครับทำให้ดูเก๋ๆนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับในโหมดของตัวโหมดต่างๆ ก็จะมีคำ setting นะครับกำหนด setting ก็จะมีอย่างเช่น touch shots นะครับก็คือใช้นิ้วแตะเพื่อทำการสั่งถ่ายภาพหรือไม่ self timer ก็คือตั้งเวลานะครับมีโหมด shutter sound ด้วยนะอ่าแน่นอนปกติมือถือถ่ายมันจะไม่มีเสียง อันนี้ก็ใส่เสียงเข้าไปหน่อยแคลกแชะอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีโหมด framing line นะครับก็บอกให้รู้องค์ประกอบของภาพนะครับว่าภาพมันอยู่ประมาณนี้ มีโหมด geo tagging นะครับก็คือฝังค่า จี พี เอส เข้าไปในรูปถ่ายนั้นเลยว่ารูปนี้ถ่ายที่ไหน ซึ่งผู้ชายคนไทยก็ไม่น่าจะใช้นะโหมดนี้ อันตรายอันตราย ในขณะเดียวกันก็มีกล้อง picture size นะครับก็จะเลือกได้ว่าจะเอากี่ล้านพิกเซล ซึ่งตอนนี้ผมใช้กล้องหลังนะ ก็จะมีให้เลือก สิบสาม ล้าน เก้า ล้าน ห้า ล้านนะครับมีโหมด anti flicker นะครับก็จะมีให้เลือกว่าเป็นแบบ auto ไหมหรือจะเอา หกสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์กรณีที่เราถ่ายภาพวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งในห้องที่มันมีหลอดไฟอ่ะแล้วหลอดไฟมันก็จะมีการลายๆกระพริบกระพริบ อันนี้ก็จะมีโหมด anti flicker มาให้นะจ๊ะอ่าคราวนี้มาดูนะฮะถ้าเป็นโหมดเจ้าตัวนี้นะครับนี่ส่องไปปั๊บตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหน้าชัดหลังเบลอนะครับซึ่งถ้าเกิดเราปรับเลื่อนไปทางขวานะครับ f stop น้อยๆนะครับสัก สอง ถึงประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ยจะพบว่าขอบขอบมันจะเบลอหมดเลยไอ้ตรงกลางมันจะชัดนะ แต่ถ้าปรับเลื่อนมาทางซ้ายตัวเลขเยอะๆอย่าง เอฟ สิบหก เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยพวกนี้นะครับฉากหลังมันจะชัดไปหมดนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆก็จะชัดไปด้วย ส่วนโหมดสุดท้ายเป็นรูปหน้าคนนะครับนี่คือโหมด Face Beauty ครับหรือโหมด เอ ไอ Beauty อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับข้างล่างมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบให้เลือกอันที่ หนึ่ง เป็นรูปดาวนะครับไอ้รูปดาวเนี่ยพูดง่ายๆมันก็คือกล้อง เอ อาร์ นั่นเอง นี่นะ Augmented Reality นะครับกดเข้าไปปั๊บเห็นไหมฮะเติมหมวกเติมเสื้อผ้าให้ผมอัตโนมัติเลยสุดยอดมากๆนี่ถัดมามีมีน้อยโอ้ยมีน้อนมีน้อนน้อนมาอยู่ด้วยน้อนมาอยู่ด้วยเยอะแยะเลยเย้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 น้อนโอ้ยน้อนน่ารัก นี่อันนี้ก็มาเป็นแมวอันนี้มามาเป็นแมวปึ๊บ นี่อันนี้มีลูกโป่งบอลลูนลอยผ่านหน้าเข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็อันนี้น้อนหมีน้อนหมีไอ้ตัวนี้พอได้ไอ้ตัวนี้พอได้เอ้ยอันนี้น่ารัก <laughs> เออนี้ตัวนี้ตัวนี้น่ารักดีนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็เนี่ยฮะกดมาที่ตัว เอ ไอ Beauty นะครับแล้วมันจะมีรูปดาวนะครับเสร็จแล้วปุ๊บมาที่โหมด เอ ไอ Beauty ครับ เอ ไอ Beauty นั้นก็จะมีให้เลือกนะครับอันที่หนึ่งครับ Skin ครับอันนี้ปั๊บนี่เห็นไหมหน้าเนียนเลย ปั๊บปกติมันจะมี auto อยู่แล้วนะ ข้างบนเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นรูปหน้าคนแล้วก็เป็นรูป auto ตัว A อยู่ด้านบนนะครับจะเห็นว่าพอเลื่อนไปปั๊บหน้าเนียนเลยฮะโอ้โหนี่เนียนระดับว่าไม่เห็นรูขุมขนเลยนะฮะหน้าเนียน fake สุดๆเลยนะฮะอันนี้ถือว่า work มากโปรไฟล์แจ่มแน่นอน ถัดมาตัวที่สามตัวนี้นะครับเป็น whitening ก็คือเห็นไหมปรับปั๊บสีผิวซีดขาวปากชมพูอู้เห็นไหมปากอมชมพูเออเฮ้ยเห็นไหมปากอมชมพูจริงๆเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ผิวก็จะแบบแดงๆเข้มๆใช่ไหมตัวนี้เป็นขาวอมชมพู ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น rosy นะก็คือทำให้ผิวอมชมพูครับกรณีถ้าคุณเป็นคนผิวขาวซีดจนเกินไป ไม่มีความขาวอมชมพู ตัวนี้จะเติมสีชมพูให้คุณเห็นไหมเนี่ยมันจะออกแดงๆนิดๆนะแต่เราตัวแดงอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใช้นะฮะนี่เราอาจจะชอบ whitening กันนะฮะคนไทยปาบก็ให้นะนะผิวขาวขึ้น นี่ก็เป็นโหมด เอ ไอ Beauty นะอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับที่มีคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยเพียงพอกับการใช้งาน เหมาะกับคนที่ต้องการโทรศัพท์มือถือมาใช้งานพื้นฐานนะครับแต่ถ้าจะไปเล่นเกม frame rate หนักๆกราฟิกโหดๆอันนี้ไม่ใช่ทางเลือกนะ บอกไว้ก่อนเลย ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาที่เห็นแน่ๆ ยิงมาเลยตัวแรกแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์แต่ตัวนี้ไม่ได้มีระบบ fast charge ชาร์จเร็วอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นชาร์จทั่วไป ถ้าเป็น ยู เอส บี Type C นะ ตัวนี้ถือว่าโอเคน่าสนใจ อันที่สองก็คือตัวนี้มีความจุในตัวเครื่องไม่เยอะนะครับ ROM สามสิบสอง กิก แรม สาม กิก แต่ว่าในตัวนี้ให้ Hybrid SIM มา เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดหลักๆ ได้ หนึ่ง อัน และใส่ Micro เอส ดี card นะครับ ได้อีก สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งอันนี้โดยรวมๆก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะนะครับ หน้าจอเนี่ยสวยนะ อันนี้ยอมรับเลยสีสันไม่แย่ แต่ว่า refresh rate อาจจะขัดใจเด็กที่เล่นมือจอลื่นๆกันมา อันนี้ก็ตามราคานะฮะ ก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาตรฐาน ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้มีมาให้ใช้สนุกสนุก ไม่มี LENS ultra wide ไม่มี LENS tele นะครับ ก็จะมีเพียงแค่ LENS depth of field กับตัวกล้องหลัก สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน ความละเอียดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าใช้งานกันสนุกสนุกนะ เหมาะกับพวกผู้สูงอายุนะครับ ที่ไม่ได้ซีเรียสเทคโนโลยีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ราคาไม่แพงนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับ ตัวเครื่องถือว่ามีศักยภาพโดยรวมค่อนข้างดีเท่าที่ลองโดยเฉพาะหน้าจอ อันนี้บอกเลยว่าสวยเกินคาด สำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติศรีก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วโอกาสหน้าเราจะมาแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอะไรกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปรีวิวของพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักด้วย แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hyperpixel ดอท ออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารเด็ดๆของวงการไอทีครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีและก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ HYPER PIXEL.